สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอัปเดตเบิ่งสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรกันต่อเนาะหลังจากที่ในคลิปก่อนหน้านี้ทางด้านนักข่าวสายทหารชื่อดังของทางประเทศไทยคุณวาสนานาน่วมเนาะเพิ่นก็ได้มีการออกมาอัปเดตถึงข่าวชายแดนไทยเขมรว่าในขณะนี้ท่านผู้ชมพื้นที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีได้เกิดความตึงเครียดนั่นก็เป็นเพราะว่าทหารเขมรเนาะได้ทำการละเมิดต่อ MOU 43 โดยมีการนำกำลังพลเข้ามาล้ำแดนของทางประเทศไทยกว่า150 เมตรเนาะและล่าสุดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ทางด้านเพจวาสนานาน่วมเนาะเพิ่นก็ได้มีการโพสต์อัปเดตถึงสถานการณ์ดังกล่าวต่อโดยรูปที่ปรากฏในโพสต์ก็คือเป็นรูปภาพที่ทางด้านทหารเขมรเนาะได้มีการแอบนำกำลังพลขึ้นไปขุดคูเลตเพื่อตั้งฐานหวังยึดดินแดนไทยอยู่ที่เนิน745ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองโดยเนื้อหาในโพสต์ดังกล่าวเนาะเพิ่นก็ได้บรรยายว่าทัพภาคที่2แจ้งภาพทหารเขมรลุกล้ำเนิน745ช่องบกเป็นภาพจริงขุดคูเลตเตรียมสร้างฐานที่มั่นแต่ทหารไทยกองกำลังสุรนารีบุกเจรจาจี้ให้ถอนกำลังออกไปแล้วนัดลาดตระเวนร่วมกันแต่พบยังมีบางจุดที่ยังไม่ถอยทำให้แนวช่องบกตึงเครียดทหารเขมรยังยึดพื้นที่ล้ำอธิปไตยไทยทหารแจ้งชาวบ้านให้งดเที่ยวช่องบกตลาดช่องอานม้าจนกว่าสถานการณ์จะปกติซึ่งนี่ก็คือเป็นรายงานข่าวอัปเดตจากทางด้านกองทัพภาคที่2ของทางประเทศไทยเนาะพี่น้องที่เพิ่นได้มีการออกมาชี้แจงถึงกรณีภาพทหารเขมรที่มีการลุกล้ำพื้นที่เนิน745ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนั่นว่าเป็นภาพจริงเนาะท่านผู้ชม โดยทางด้านทหารกองกำลังสุรนารีเนาะเพิ่นได้กวดพบว่าทหารเขมรได้แอบขึ้นมาสร้างฐานที่มั่นขุดคูเลศสนามเพาะเตรียมตั้งฐานพร้อมเสริมกำลังเกือบ100นายพี่น้องพร้อมอาวุธครบมือเนาะเตรียมรับมือกับทางด้านทหารไทยแต่ทางด้านทหารไทยเนาะเพิ่นได้กวดพบและได้ทำการเจรจาไปแล้วว่าให้ถอนกำลังออกไป เพราะว่าเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย ดังนั้นแล้วต้องบ่มีกำลังของฝ่ายใดเข้ามาวางกำลังในพื้นที่ดังกล่าว โดยเบื้องต้นท่านผู้ชมทางด้านทหารเขมรเพิ่นก็บ่ยอมถอยเนาะ แต่พอฝ่ายทหารไทยนี่ทำท่าทีขึงขัง และแสดงออกถึงการเตรียมความพร้อมที่จะใช้กำลังทางทหารเข้าผลักดัน ทหารเขมรจึงยอมถอยออกไปเนาะ และก็ได้พยายามถมหลุมที่ขุดเอาไว้ โดยตกลงกันว่าให้มีการลาดตระเวนและนัดพบกันในทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน แต่อย่างใดก็ตามท่านผู้ชมมีรายงานต่ออีกเนาะว่ายังมีพื้นที่ช่องบกและจุดอื่นๆ ที่ทางด้านทหารเขมรได้ทำการล้ำอธิปไตยของไทยเข้ามามากกว่า100 เมตร ที่ทางด้านทหารไทยได้ทำการเจรจามาแล้วหลายครั้งว่าให้ถอยออกไป แต่ทางด้านทหารเขมรก็ยังบ่ยอมถอยเนาะ ดังนั้นแล้วทางด้านทหารไทยเพิ่นก็ยังคงกดดันอยู่ ซึ่งในขณะเดียวกันพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้ทางด้านทหารพรานกรกฎเกตแก้ว อดีตนักรบเด่นตายหลายสมรภูมิ กองฮ้อยทหารพรานจู่โจม 911 ชค513 ค่ายปักธงไชยเพิ่นก็ได้ออกมาอัปเดตถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรไว้เช่นกันเนาะในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ว่าในขณะนี้ท่านผู้ชมทหารเขมรได้มีการยกพลขึ้นไปประชิดชายแดนไทยอยู่หลายจุดด้วยกันสิมีพื้นที่ใดแน่เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปของท่านกรกฎเกตแก้วกันเลย
ล่าสุด ในวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม 2568 ถึงเหตุการณ์แนวชายแดน ไทยกัมพูชานะครับ สายข่าวลับของผมก็แจ้งมาว่า เวลานี้นะครับขณะนี้นะครับทหารเขมรก็ได้ขึ้นมา ที่ช่องระยี ช่องโปรดต่าง ช่องคลาขมุม และก็ที่เนิน 565 ช่องบก ก็เผชิญหน้ากับทางทหารไทยอยู่นะครับตอนนี้ นักรบชุดดำ ทหารพรานจากกรมทพ26ค่ายปักธงชัย ที่เคยรบกับทหารเขมรในปี 2554 ที่ปราสาทตาควายแล้วก็ที่ปราสาทตะเมือนธมนะครับก็ได้ถูกส่งเข้ารักษาการ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตามช่องต่างๆดังที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับก็คือ ที่ช่องคณา กองร้อยทหารพรานที่ 2607 ก็เข้าไปประจำการรักษาพื้นที่นะครับและก็ช่องตะเกา ก็มีกองร้อยทหารพราน 2603 เข้าประจำการรักษาอธิปไตยนะครับ และก็ที่ช่องปลดด่างก็เช่นกันนะครับทหารพรานจากกรม 26 ค่ายปักธงชัยก็ได้เข้าไปดูแลพื้นที่ซึ่งทุกกองร้อยนะครับ ทุกพื้นที่ทุกกองร้อย ช่องต่างๆที่ผมพูดมานะครับก็คือ ทหารพรานทุกกองร้อยที่เข้าไปประจำการนั้นล้วนแต่ ได้ผ่านการรบกับทหารเขมรมาแล้วในปี 2554 นะครับ ผมจึงไม่ค่อยจะห่วงเท่าไหร่นะครับเรื่องประสบการณ์ของทหารพรานเพราะว่า ทุกคนผ่านการรบมาแล้วในปี 54 นะครับ ย่อมจะรู้ดีว่า เขมรเป็นยังไงนะครับ เราจะต้องไม่เสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทหารพรานทุกคนนะครับผมเชื่อมั่นว่า ไม่มีใครถอยอย่างแน่นอนฮะอย่างแน่นอนนะครับหากว่าได้รับคำสั่งให้รบ หรือว่าหากว่าได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือให้ ทำการรบนั่นเองนะครับทุกคนไม่มีคำว่าหนีหน้าอริยศัตรูนะครับ ทหารพรานทุกคนนักรบทุกชุดดำทุกคนต้อง โดยเฉพาะเป็นทหารพราน ที่อยู่ค่ายปักธงชัยแล้วนะครับ คำว่าค่ายปักธงชัยมันค้ำคอนะครับ จะหน่อมแนมหรือว่าจะ กลัวไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่นพี่เขาทำไว้ยังไงนะครับรุ่นน้องๆจะต้องสืบทอดต่อนะครับ ความกล้าหาญในการรบจิตใจในการรุกรบและก็อุดมการณ์ในการรักษาพื้นที่ในการรักษาอธิปไตย จะต้องเหนือสิ่งอื่นใดอยู่แล้วนะครับสำหรับนักรบค่ายปักธงชัย ทุกคนก็เคยรบกับเขมรมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่ผมก็อดตั้งคำถามกับรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมไม่ได้นะว่า ในเมื่อเขมรรุกเข้ามาเผชิญหน้ากับทหารไทยแบบนี้นะครับหลายๆจุดที่ผมพูดมานะครับ รัฐบาลไทยกองทัพไทยรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรม จะเอายังไงนะครับ อดีตสหายเก่า ของไทยของเรานะครับก็คือภูมิธรรมและก็พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยของเราในอดีตก็ได้รับการสนับสนุนจาก คอมมิวนิสต์สายจีนหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ ซึ่งเป็น สายเดียวเป็นคอมมิวนิสต์สายเดียวกับฮุนเซนฮุนเซนก็เป็นเขมรแดงก็เป็นคอมมิวนิสต์สายจีนนะครับ ผมเชื่อว่าสหายอ้วนของเรานะครับน่าจะคุยกับฮุนเซนได้ น่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ หรือว่าสหายอ้วนของเราจะเข้า ฝ่ายหรือว่าจะเข้าข้างเขมรแดงอย่างฮุนเซนก็ไม่รู้นะครับ ดูแล้วนะครับจึง เงียบๆนะครับ สหายอ้วนของเราก็ไม่ได้สั่งการอะไร ให้ทหารไทยทำอะไรนะครับ แถมยังสั่งให้ทหารไทยถอยอีกนะครับทำให้เราคนไทยอดสงสัยไม่ได้นะครับในพฤติกรรม เพราะว่าช่วงที่นายภูมิธรรมเป็นสหายอยู่ในป่ายุคนั้นนะครับ สหายอ้วนของเราก็ได้อาศัยผืนแผ่นดินเขมรนี่แหละครับเป็นที่พักพิงเป็นที่หลบภัย ในยามที่เขาอยู่ฝั่งประเทศไทยแล้วถูกทหารไทยกวาดล้างโจมตีอย่างหนัก นะครับเขาก็ หลบเข้าไปในประเทศกัมพูชา ได้ที่อยู่อาศัยในฝั่งนู้นนะครับสหายอ้วนของเรา ซึ่งตอนนั้นนะครับสหายอ้วนของเรากับเขมรแดงฮุนเซนเนี่ย ยุคนั้นเขาช่วยเหลือกันนะครับพรรคคอมมิวนิสต์ ของประเทศเขมรหรือว่าเขมรแดงก็ช่วยทหารไทยชาติทหารป่านะครับ ก็คือสหายไทยนี่แหละพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่แหละเขาก็ช่วยทั้งด้านกำลังพลทั้งด้านอาวุธนะครับเข้ามาต้องการที่จะปลดปล่อยต้องการที่จะยึดประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองไปเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกับเขมรแดงตอนนั้นนะครับ เขาก็ใช้กำลังพลทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์แถมยังที่อยู่อาศัยในประเทศกัมพูชาตั้งโรงเรียนกวาดล้าง กวาดต้อนคนไทยตามแนวชายแดนเข้าไปในฝั่งประเทศกัมพูชา ไปอบรมให้เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ ติดอาวุธให้เข้ามาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ ของรัฐบาลไทยในยุคนั้นนะครับผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ในยุคนั้นนะครับ ซึ่ง เขมรแดงได้ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยที่สหายอ้วนอยู่นะครับ เข้ามาโจมตีเผาทำลายหมู่บ้านต่างๆตามแนวชายแดนมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านของผมเองนะครับ ที่หมู่บ้านตลาดนิคมอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในวันที่8 เมษายน 2521นั้นนะครับ เขมรแดงหลายร้อยคนนะครับ ร่วมกับ คอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่เขตงานของสหายอ้วนของเรานี่แหละครับภูมิธรรมของเรานี่แหละ เข้ามาเผาหมู่บ้านตลาดนิคมเข้าโจมตีฐานตชด.เข้าโจมตีที่ทำการนิคมนะครับเรียกว่าคืนนั้นปะทะกันตั้งแต่6 ทุ่มถึง6 โมงเช้า นะครับ ยังไม่ถึง6 โมงเช้าดีหรอกครับเครื่องบินเรามาเขาก็ถอนตัวกลับไปในประเทศกัมพูชาลงไปที่ช่องโอบก กลับไปในฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ โดยคืนนั้นนะครับตลาดนิคมถูกเผาวอด มีตำรวจชายแดนแล้วก็ชาวบ้านของเราเสียชีวิต ถึง22คนด้วยกันนะครับ ซึ่งถึงวันนี้แล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากจะคิดว่า สหายอ้วน อดีตผอ.ของเรารัฐมนตรีกลาโหมของเรานะครับ ยังจะคิดอะไรแบบเดียวกับฮุนเซนนะครับยังจะคิดเรื่องราวเก่าๆที่มีความสัมพันธ์กับฮุนเซน ที่เป็นเขมรแดงในยุคนั้นนะครับ ก็ไม่อยากจะคิดว่าเขาจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทำอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับก็อดคิดไม่ได้ลึกๆนะครับแต่จะเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าจากพฤติกรรมแล้วนะครับ แม้ว่าจะถูกเขมรรุกตามแนวชายแดนไทยแต่ว่ารัฐมนตรีกลาโหมของเราคนนี้นะครับสหายอ้วนของเราคนนี้นะครับ ก็ไม่เห็นสั่งการอะไรพิเศษให้ทหารไทยทำอะไรนะครับแถมยังสั่งให้ทหารไทยเนี่ยถอนออกมาจากพื้นที่อีกต่างหากนะครับ จนทำให้ทหารไทยเนี่ยถูกมองว่ากองทัพไทยกองทัพ ทหารไทยที่เคยเข้มแข็งนะครับดูมันอ่อนแอลงไปเลยนะครับเหมือนกับว่าทหารไทยไม่ทำอะไรไม่ได้รักษาอธิปไตยเหมือนกับทหารไทยกลัวเขมรยังไงอย่างนั้นนะครับในสายตาของคนทั่วๆไป ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ ทั้งที่ความจริงแล้วนักรบไทยทหารไทยทุกหมู่เหล่านะครับ พร้อมที่จะรบพร้อมที่จะปกป้องรักษาอธิปไตยด้วยชีวิตนะครับ แต่เมื่อ ระดับเบื้องสูงไม่ได้สั่งการอะไร เขาก็ได้แต่ ตึงกำลังรักษาพื้นที่ มองตาปริบๆว่าเขมรทำอะไรบ้างแค่นั้นเองนะครับ แล้วพี่น้องคนไทยล่ะครับ คิดยังไงกับเหตุการณ์พวกนี้นะครับ ก็ คิดยังไงก็แสดงความคิดเห็นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับเหตุการณ์ ความคืบหน้าต่างๆเดี๋ยวผมก็จะนำมาเล่าต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ